แหล่งเรียนรู้ กลุ่มเยาวชน TYC ชุมชนลำพะยา วิทยากรประจำแหล่งเรียนรู้ นายวินยูทองงาม ประธานกลุ่ม สุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่น นางสาวณัชชา หะลิพงศ์ ผู้นำทรงคุณค่าของชุมชน ประวัติความเป็นมาของแหล่งเรียนรู้ องค์การบริหารส่วนตำบลลำพะยา เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้มีเวทีสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยคัดเลือกเยาวชนจากโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่ เข้ารับการฝึกอบรมการใช้ ไอ ซี ที โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมเหล่านี้โดยมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง หก หน่วยงานได้แก่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา องค์การบริหารส่วนตำบลลำพะยา โรงเรียนลำพะยาประชานุเคราะห์ และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ทำโครงการ TYC เด็กไทยมีดีใช้ ไอ ที เพื่อชุมชน พร้อมกับดำเนินการฝึกอบรมและแนะนำการใช้งานระบบ ไอ ซี ที ให้แก่เยาวชนและชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้ได้แก่ เด็กและเยาวชนโรงเรียนลำพะยาประชานุเคราะห์จำนวน ยี่สิบ คน คณะครูโรงเรียนลำพะยาประชานุเคราะห์จำนวน สอง คน พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลลำพะยาจำนวน สี่ คน เจ้าหน้าที่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนจำนวน สิบ คน โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ ไอ ซี ที การสร้างเว็บไซต์ สร้างเว็บเพจชุมชน การถ่ายภาพ การตกแต่งภาพถ่าย การตัดต่อวิดีโอ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำกลับไปใช้งานในชุมชนของตนเองได้ หลังจากการอบรมเสร็จสิ้น เยาวชน TYC ชุมชนลำพะยา ได้ดำเนินการสร้างเพจ Facebook โดยใช้ชื่อว่า TYC ชุมชนลำพะยา จังหวัดยะลา เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน กลุ่มอาชีพในชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมต่างๆในชุมชน และมีการเคลื่อนไหวหน้าเพจอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ดำเนินกิจกรรมด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน โดยการโพสต์ข้อมูล ภาพถ่าย และวิดีโอประชาสัมพันธ์หน้าเพจ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว ประเพณีและวัฒนธรรม วิถีชีวิตท้องถิ่น อาหาร ขนมท้องถิ่น รวมถึงให้ความรู้ รณรงค์การจัดการขยะชุมชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์การลดละเลิกสูบบุหรี่ รณรงค์การป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ช่วยจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มอาชีพในชุมชน ทั้งสองช่องทาง ได้แก่ ช่องทางออนไลน์ที่มีการสั่งสินค้าผ่าน inbox เข้ามายังหน้าเพจ TYC ชุมชนลำพะยาจังหวัดยะลา และการออกบูธจำหน่ายสินค้าในเทศกาลต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในทุกๆปีจะมีการนำกำไรจากยอดจำหน่ายสินค้าของ TYC ชุมชนลำพะยา มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ตำบลลำพะยา โดยแบ่งออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ ผู้ประพฤติตนเพื่อส่วนรวม และผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อสนับสนุนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เด็กๆ ที่ประพฤติตนเป็นคนดีของชุมชน จากการดำเนินงานส่งผลให้เด็กและเยาวชน มีพื้นที่แสดงออกอันเป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังในการพัฒนาชุมชนในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ในการประชาสัมพันธ์ท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี ช่วยจำหน่ายสินค้าชุมชนผ่านช่องทางออนไลน์ เพิ่มยอดขาย สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และทำให้คนในพื้นที่รู้จักการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ อำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตอีกด้วย ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา องค์การบริหารส่วนตำบลลำพะยา โรงเรียนลำพะยาประชานุเคราะห์ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน และ สี่ องค์กรหลักในพื้นที่ รวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน